สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเอฟซีของเมลินาที่เขามารับชมลุงลุงป้าป้าที่เขามารับชมเด้อจา้าสวัสดีสุภูสุคนเป็นยังไงกันจ้าสบายดีกันบอมือในให้เห็นความส้นของหลานเจ้าเด้อจ้า่าปเป็นจังไดรถเข็นนี่อย่าหลอกเลียนแบบเด้อจา้าเป็นรถเข็นสาหรับเด็กเล่นเด้อจา้าเพิ่นเห็นข่อยเข็น,เ,น,เ,น,ขน,านาเพิ่นก็เลยขืนมานั่งเพิ่นคิดว่ารถเข็นในตลาดว่อมาทันนะเบิง์เอาเด้อจา้าเบิ่งความส้นของหลานเจ้าเด้อ ความสอนของเพื่อนด้ออย่าหลอกเล่นแบบด้วจ้ะถ้าลูกเจ้าสิขืนมานั่งอ่ะเจ้าคอยยุ่งให้ดีดีด้วจ้ะระว่างมันแตกเดี๋ยวเด็กหน่อยสิเดรับอันตรายเนาะเพื่อนกระสีห้ข่ขยเขียนเพื่อนอยู่จังสีด้วยจ้ะเขยก็เลยอยากให้พวกเจ้าเห็นว่ามือมือเนึ่งอ่ะไขเ่เฮ็ดยังแน่ด้วยจ้ะเมนยังดอกบางคนคิดว่าข่อยว่างหนะ ่อยก็ได้ว่างเด้อจ้ะเบิ่งความดื้อของเพิ่นนคอยสเก็บรถเข็นน่ะนะสก็บของเล่นเพ,พิ่นเข่ามุมเพื่อนเห็น่อยเข็นรถเข็นเพิ่นก็เลยกระโดดขินมานางบ่แมนยังดอกเบิ่งความดื้อของเพิ่นเพิ่นคองสีเครื่องให้คอยนั่นแหละเพิ่นเตรียมลง,ง่ทงลง่เท้าเนาะชิออกไปเดินนะ่ะนะ ข่อยพวผ้ามันออกไปเดรนเนาะไปตอนสิบโมงสิบเอ็ดโมงเสียแดดมันเริ่มแห้งแล้วยนะแม้กระทํางพักในสวนข่อยย่างเหียวตายเนี่ยข่อยก็เลยบวผ้ามันออกไปข่อยสิบผ้าิ่นออกไปตอนผ่าโมงหกโมงนี่แม่พระที่เพิ่นย่อมวัดตกึงเสียก็สิบผ้าิ่นออกไปเบิ่งความตื่อของเพิ่นเรือยจากเบิ่งใกล้ๆเบิ่องใกล้ๆเบื้งใกล้ๆบางเพื่อนเช็ดจังได้เพื่อนอะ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 เบื้งใกล้ๆเบื้องความตื่นของเพื่อน นบอกว่าสิให้ลดไล่สดเด้อจ้ะสามครั้งเ้ยวพว่อใส่ไแมต่ออาทิตย์อยากคู่เกี่ยวกับกฎนโยบายของอายุเพื่อน,นแม่เ็ดบ่ได,ด้เด้อจ้ะโรชเ็ปบ่ได้ลดก็ะอยากไล่ยโยโรชเ็ดบ่ไดนะ้เนาะลตรตตองเลียงลูกเด้อจ้ะเราก็ท่านความสะอาดบ้านบ้านนี้หกทุกมมือเด้อจ้ะ แล้วในสามีเพื่อนกลับมาจากแงานางี้อ่ะเพิ่นบ่มีเวลาเบิ่งซอยเพิ่นกับสิกับมาเลียนออนไลน์เพิ่นอยังเสียมี้ยลยวก็ต้องเบิ่งลูกเราเราก็อยากเลียนออนไลน์ได้จ้ะเลียนออนไลน์ภา,าษาอังกฤษแบบผื้นฐา,านนะนะเพื่อนบอกว่าเพื่อนยังเบื่อ้อมให้คอยเลี่ยงคอยก็เลยต้องเลี่ยงลูกไปก่อนอยังเสียมถ้ยอะาคอยเลียนออนไลน์บางที่ก็ได้ไปรงเรียนนะเพื่อนมา บางที่ก็ได้ไปนั่งเรียนอยู่ขาดอยู่โรงเรียนนังสิแมวบได้เรียนออนไลน์เพราะว่าเขาเปิดเอาท่นะเพิ่นกระยานว่าคอยเนี่ยบ่ได้ไปนั่งเรียนอยู่บาอย่างเดียวนะต้องไปเรียนอยู่วิไลน้ำนี่เสียมนะเป็นนั่งเรียนในี้ของเรียนอยู่วิไลน้ำเพราะว่าศูนย์เปิดเรียนอ่ะมันอยู่วิไลเพิ่นก็เลยว่าบ่มีคนเบิ่งลูกเพราะว่าเพิ่นต้องอืา เรียนออนไลน์นั่เพราะว่าสามีรถเรี้ยนออนไลน์เอาเกดเพิินได้จ้ะเพื่อที่ว่าี่เอาไปเทียบงานใส่สมัครงานกับรัฐอื่นอย่างเสียแมะเพราะว่าเข้าเตรียมพร้อมกันแล้วเตรียมพร้อมสิไงรัดกันนะนะนเพิระเลียนปีกกาได้จ้ะเรารถก่ลอล่อแค่กินการนะจ้ะอ่ารถลอกกินการเพราะรถได้กินการเรารถก็จะไปสอบเอาไปขับขี่จ้ะอ่าเพิร์ดมาว่าสอบเอาไปขับขี่อะได้อยู่เพราะว่า สอบแคร์เลี่ยนแคร์ชัมม่วโมงสองชัมมง่วโมงแค่เสียแม้แคร์แบบอาทิตย์เดียวเสียเพื่อนเพื่อนหายแต่ว่าถ้าเลี่ยนภาษาอังกฤษพื้นทานอ่ะมันต้องเลี่ยนเซียทียนหน้าเพื่อนบอกว่าเพื่อนเพื่อนหายบ่ได้ังเสียแมเออก็เลยบอกเออสัสนสก็บ่เป็นยังเดี๋ยวเอาไหว้ให้แบบของเธอมันทานไปก่อนเสียแม้เดี๋ยวฉันคอยคอยเลี่ยนเอาบ่เป็นยังดอกก็เลยวานเซ่กับย่อมห้เพื่อน,นก่อนเพราะว่าเพื่อนเป็นเสาหลักของบ้าน รสก็เฮ็ดยูทูปไปนั่มน,นะบางที่แบบได้เงินจากเพิ่นแล้วเพิ่อนหายเงินอ่ะบ่ได้ขอเพิ่นดอกเพิ่นเพิ่นสิ่วยของเพิ่นเองเองเสียแม้เวลาแบบไปใจตลาดยังเสียแม้เพิ่นก็สิยืมเงินใหย้ยังเสียแบบเงินมันเหลือจากที่ททษน,นะเนาะเพิ่นก็บ,บ่เอารถกับเก็บเก็บได้อาทิตย์นึงได้๋ยวสองลอยสามลอยเรียญยังเสียก็ให้เพิ่นพาไปฝากบางที่ก็ รับพี่คนไทยเนาะสั่งของออนไลน์เงสียเพิ่นก็หายคาคาสั่งของออนไลน์คาเป็นธุระให้เพิ่นยังเสียแม่เพิ่นก็หายเองเสียรถก็ได้มาตรงงงานรถก็เอาไปฝากมันก็นย่งดีเนาะดีกว่าเ้าบ่เฮ็นยังเลยเงสียแหมแต่สามีบ่มักเด้สามีสามีบ่มบ่มักแบบนี้เนาะสามีเพิ่นยานแบบเป็นอันตรายด้วยจ้ะเพิ่นบ่มักแบบนี้ แต่หลดก็แอบแอบ out, เฮ็ดเอาบ่แมนหยังดอกแต่บางคนก็ข้อมเนต์เขามาเด้อจ้ะว่า,อาโอ้ยเป็นเมียฝรั่งนี่ดีเนาะมาดามนี่ดีคักเนะเาะออเดอร์ออนไลน์ให้เพื่อนคนไทยยังแช่แหมฮเอาเพื่อนก็ให้เงินรหลดได้หรอปรมานว่าเพื่อนบอให้เงินโหลดเพื่อนก็นให้ค่าจา้างค่าเสียเวลาโหลดยได้ล่ลละไอ้ก็เห็นตรงไหนคือว่าเห็นตรงที่ว่าเป็นคนไทยนำการแล้วที่เนี่ยบางขั้งฝรั่งอะ่ะ บางขอบขั้วงี่เงาเพิ่นบ่อยากคไฮเมียเนี่ยสั่งของออนไลน์สั่งของกินยังสั่นจังสี่อยากจะให้มเมียเนี่ยกินกับเพิร์นผู้พี่คนเนี่ยเพิ่์นโลลูจ่าเพิ่นเนาะผัวเพิ่นเนี่ยไปซื้อของแบบของหมดอายุแล้วนะแหมสิมหมดอายุสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยเพิ่นไปซื้อมากนะแหม เปิ่นบก,กินมนากนกันนะเพิ่นก็เลยแบบจะกินของของเพิ่นเองเสีถ้าแบบเพิ่นไปเฮ็ดงานแม่นบ่จนกระทั่งเด้เงินรับจอบต่างหากเสียเพิ่นก็จะซื้อของเขา้าบ้านถ้าเกิดว่าเมียซื้อของเขา้าบ้านผัวบ่าป,าปากแับผัวบ่จ่ายให้แต่เมียจ่ายยังซี่แหมเออเพิ่นก็ทนทนเพราะว่าหยังว่าติทนเพรา,าวะว่าผัวเพิ่นเนี่ย ไปสื่อทีทางไทยไว้เยอะอนะเป็นสื่อของเพิินถ้าเกิดว่ามันเขียนมันโมโหมันก็สิขายทีถิ่งมดอะนะก็สิบอมีแบบว่าทีของพี่นองที่เคยขายหายเสียเป็นทีพี่นองเพล่นเนาะที่ขายเพล่นยังเสียเพล่นสื่ออีหยังไวเป็นเงื่อนของฝรั่งนังเสียฝรั่งก็สิขายถิ่งหมดเลยนะมันก็ว่าเพ่อนก็ศูนย์บอมีอีหยังมาอยู่แบบซื้อๆยังเสียเม้ยเออเพ่อนก็เลยอยู่ไปจังสันอยู่ไปน้องการจังสันเพลินก็มาห้ โลเสือของห้ของออนไลน์ห้ยังเสียแบบเฟซเฟซียังฝรั่งกับเชฟหมดยังเสียมาเชฟข,ของเพื่อนเพื่อนก็บอกคอยได้เข่าไปเปบิ่งไปสังอ,อ,อี่ยังเนาะวัดอี่ยังฝรั่งก็ยืดหมดยังเสียถ้าผู้ใดเจอฝรั่งแบบหนีเด้อขอให้เจา้าทาเจ้ามีสถานะแบบเนี้ยขอให้เจา้าท่าใจนะขอให้เจ้าหาหลู่ท่าของเจ้าออก ถ้าเจอคนไทยก็ไหว้าวานให้เขาถ้าเขาแบบเออเขาเต็มใจแค่ไหนก็ไหว้าวานให้เขาแต่แต่อย่าไหว้วานเขาหลายเด้อเดี๋ยวเขาสิทธเลาะก็ผัวเขาแมนยังดอก <laughs> มื้อนีรถก็ได้ใส่ไม้เด้อจ้ะไม่อ่ารถเก็บใส่กล่องเนาะลูกขึ้นรถเข็นก็บรรู้ว่าอ่าจะเฮตดจังไดเนาะก็เลยแบบโว้ย,ยฝ่าทายพวกเจ้าเบิ่งจังเสียมะเออว่า เอมลินาเนี่ยเขาสเสลี่ยนแกบแป๊บเดียวเขาสิบอเล่นหน้าน่ะเนาะเดี๋ยวพวกเจ้าจะบปเห็นความส้นของหลานเจา้าว่าแม่นยั้งดอกมันหนรอดก็เลยมาว้าวเล่ยไหลเรื่องได้จาะดีกว่าแบบมาเข็นรถเค็นให้พวกเจ้าเบิ่งซื่อๆเนาะก็เลยแบบมาเหล่ามาแช่ชีวิตไลฟ์สไตล์แนอเมอกาว่ะมาดามแต่ละขอบครั้วเนี่ยเจอเบคือการลถรถเห็นมาเยอะนะรถเห็นเขาบอกให้รถดฟังเยอะได้ยินมาเยอะแล้วตัวเนี่ยเนาะ ก็โดยกับได้แชร์ของโหลดไปเองเด้จ้าว่ามันเป็นยังไยงยังยังไงเนาะโอเคเดจาว่าจังใดก็ฝาก like, share, กดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้แนะนำเด้อจ้าบายบายค่ะทุกคนมื้อนี้มาแบบบ่ได้ตั้งใจเด้อจ้ามาแบบบ่ได้ตั้งใจก็เลยบ่ได้ใส่ไม่เนาะอ่าจังใดก็แรงเสียงขึ้นแน่นิดน,นึงเด้อจ้ทาท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลายขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกซับสไครป์ทุกการติดตามทุกกำลังใจเด้อจ้า อย่าลืมดูแลร,ร,รักษาสุขภาพน้ำเน้อเป็นกำลังใจของคนไทยชทาวไทยทัวโลกเลยจ้ะโอเคจ้ะบ๊ายบายเลอจ้า